ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจนี่นี่รู้อะไรยังนะครับ วันนี้เราก็พามาเที่ยวสถานที่ใกล้บ้านที่สุดแล้วนั่นก็คือตลาดศรีประจัน
ปิดร้านแล้วสิเนี่ย ขายดี
โดยชื่อศรีประจันเนี่ยนะครับชื่อที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเขียนขึ้นราวๆปี 2451 ตอนที่พระองค์เสด็จประพาสลำน้ำมะขามเฒ่า โดยพระราชหัตถเลขาก็ได้นำเรื่องนี้มาเผยแพร่โดยมีวรรคตอนหนึ่งว่าพับพลาที่พักนี้ตั้งตำบลบ้านกลางใกล้กับที่ว่าการอำเภอศรีประจันฝั่งตะวันออก ตรงกับวัดที่ชื่อเดียวกัน ข้ามมีพระเจดีย์กลางน้ำองค์หนึ่ง เป็นพระเจดีย์ไม้ 12 อยู่ข้างเขื่อน ว่าเป็นที่ราษฎรประชุมกันไหว้พระทุกปี จากนั้นต่อมาในปี 2499 ก็ได้มีการจัดตั้งสุขาภิบาลศรีประจันในราวๆปี 2441 ก็ได้เกิดชุมชนเล็กๆ ขึ้นตามริมแม่น้ำท่าจีน ซึ่งในฤดูแล้งเนี่ยมีสันดอนเกิดขึ้นตรงกลางแม่น้ำบริเวณหน้าวัดยางในปัจจุบันนี้ ว่ากันว่าสามารถที่จะเดินข้ามแม่น้ำในช่วงนั้นได้ ดังนั้นการขึ้นลงของน้ำจะคำนวณตามที่ระยะของน้ำทะเลหนุนเป็นหลักนั่นเอง ด้วยปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่สำคัญก็คือการใช้เรือในการแลกเปลี่ยนสินค้ากันนั่นเอง จึงทำให้เกิดการซื้อขายการแลกเปลี่ยนสินค้า แล้วก็มีเรือสินค้าจากทุกๆสารทิศเข้ามาทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันที่นี่ สิ่งที่เขานำมาแลกเปลี่ยนซื้อขายกันก็จะมีอาทิเช่น พวกน้ำปลาของตากแห้งกะปิมะพร้าวแล้วก็หมากพลูเป็นต้น การค้าขายแถวนี้ถือได้ว่าเจริญมากขึ้น ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ทางการเข้ามาควบคุมแล้วก็ดูแล โดยการเรียกเก็บภาษีเรียกว่าด่านขนอน แล้วก็ได้เกิดการกร่อนเสียงกร่อนไปกร่อนมาก็เลยกลายมาเป็นบ้านหัวขนอนนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แล้วก็มาถึงปี 2445 การค้าขายเริ่มมีความเจริญมากห้างร้านธรรมดาก็มีห้องแถวไว้ให้เช่าขายของ แล้วก็เรียกกันว่าตลาดศรีประจันยุคแรกได้ถือกำเนิดขึ้นโดยภายใต้ชื่อว่าตลาดเหนือการคมนาคมทางน้ำยังถือเป็นปัจจัยหลักอยู่ แล้วก็ระบบชลประทานเริ่มมีบทบาทเพื่อการอุปโภคและบริโภคมากขึ้น จึงได้สร้างประตูระบายน้ำโพพยาขึ้นราวๆปีพ.ศ. 2468 เพื่อใช้ในการขนส่งแล้วก็การอุปโภคบริโภค ก็ยังมีเรือโดยสารเรือขนส่งสินค้าเนี่ยยิ่งนับวันยิ่งมากขึ้นในสมัยนั้นนะมาถึงช่วงปี 2490 แล้วก็ปี 2493 เนี่ยในยุคนี้ตลาดศรีประจันนะตอนนั้นนะเริ่มมีความแออัดไปด้วยสิ่งปลูกสร้าง แล้วก็ผู้คนมาจับจ่ายใช้สอยและ ดังนั้นการขยายอาณาเขตให้กว้างขึ้นจึงได้เริ่มต้นขึ้นในขณะนั้น โดยเริ่มจากการเช่าบริเวณข้างๆวัดยางก่อน แล้วก็ทำการสร้างห้องแถว 2 ชั้นต่อไปจากตลาดเดิม ภายใต้การออกแบบและตีผังของบุคคลสำคัญนั่นคือคุณอำนวยเบญจพล แล้วก็ครูมานิตพงศิริผู้ก่อตั้งโรงเรียนเมธีอนุกูลนั่นเอง จากที่เคยเฟื่องฟูก็ถูกลดความสำคัญลง เมื่อราวปี 2525 การมาถึงของถนน 340 สำหรับการเดินทางวันนี้เราก็จะเริ่มตรงบริเวณลานตรงหน้าบ้านของท่านปอ.ประยุทธ์โต แล้วก็เดินลัดเลาะไป แล้วก็โค้งไปตรงนี้ แล้วก็เดินโค้งมาอีกที แล้วก็กลับมาตรงจุดนี้ ถามว่าทำไมถึงเดินแค่นี้ เพราะว่าอยากให้ดูแค่นี้แหละ ที่เหลือก็ต้องมาดูเอาเอง ไปเริ่มกันเลย
ขายดี
ขายดีไม่ดีก็เก็บ
<laughs> ถึงเวลาก็เก็บ
ถึงเวลาก็เก็บ
ต้องไปเลี้ยงแมวต่อใช่ไหม บ่ายสาม บ่ายสามสามสิบห้า เดี๋ยวมาดูกันว่าที่เนี้ยจะเงียบกว่าที่อื่น หรือว่าที่อื่นจะเงียบกว่าที่นี่ <laughs> อันนี้ซอยแรกนะครับทุกคน เรา ใช้เวลาเดินประมาณ 15 นาที เดี๋ยวให้รู้ว่า จะบอกว่าไง เมื่อก่อนมัน คนเยอะกว่านี้ แล้วก็ทุกร้านตรงเนี้ยเปิดหมดเลยนะ อันนี้เรารอข้างๆ เพราะว่าแดดร้อนมาก แค่อยากให้เห็นว่าบรรยากาศ เก่าๆมันเป็นยังไง ส่วนตลาดจริงๆอยู่ตรงนู้น เห็นไหม เป็นอาคารเก่าๆ เดี๋ยวดู ข้างบนไม่น่าจะเห็นเท่าไหร่ เดี๋ยวเราคัดตัดเอาแล้วกันนะ แล้วเรามาดูว่าใช้กล้องมือถือถ่ายจะรอดไหม รถก็เยอะเหลือเกิน เขาไม่ได้มาซื้อของนะทุกคน เขาเป็นแบบทางผ่านทางผ่านไปผ่านมา นี่ ลองดูก่อน ใช้มือถือถ่ายจะรอดไหม มันเป็นสภาพตลาด เก่าอะ มองไม่เห็นนะ ที่อื่นเขาคงคึกคืนอะ แต่ที่ศรีประจันนี่คือแบบเงียบมาก เงียบจริงๆ คือปากทางเข้าวัดยาง จำได้ว่าตอนเด็กๆ ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับ ร้านขายกับข้าวสำเร็จอะเยอะมาก ร้านขายกับข้าวสำเร็จแบบเยอะมาก แต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้ ไม่มีแล้ว นี่คือ ตลาดจริงๆ นี่คือตลาดจริงๆทุกคน ช่วงเวลาประมาณบ่ายสาม นิดหน่อย มุมนี้รอดไหม ได้อยู่ เดินต่อไป ตรงซอย มุมนี้ สวยอยู่ ต้องเดินริมหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวรถจะสอยไปกิน เดินให้ดู2อัน ไม่ 2อันอะไร 2ซอย วันนี้มาคนเดียว แมว คือจะบอกว่า สมัยก่อนเนี่ยที่บอกอะสองข้างทางนี้ทุกร้านเปิดหมดนะ เปิดหมดเลย ตอนเด็กๆก็ เคยมาซื้อเสื้อแล้วก็ให้แม่ เคยมาซื้อเสื้อที่นี่แล้วก็ชุดนักเรียนอะแล้วก็ปักชื่อที่นี่ไปเลย เอออันนี้ซอยนี้สวยเดี๋ยว มุมนี้มุมนี้ ข้างหน้าคือถนนใหญ่340เนาะ เราตัดที่โค้งนี้แล้วกันทุกคนข้างหน้าร้อนไม่มีอะไรแล้ว นี่ย้อนข้างหลังกลับไป คือร้านขายยาเมื่อก่อนตอนนี้ก็ยังขายอยู่ แต่ว่าอย่างที่เห็นนั่นแหละ คาคร่ำไปด้วยบุคคลร้านตัดผม ก็ยังมีร่องรอยบางอย่างให้ยังดูอยู่นะ แต่ก็เริ่มน้อยลงแล้ว ต้มหน่อไม้พี่ หน่อไม้จีนหน่อไม้สดใช่ไหม อ๋อ อันนี้เขามารับหรือว่า เราขายเอง เออใช่ เออใกล้แล้วเนอะลืมแล้วเนี่ย <laughs> งี้ใช้เวลานานเท่าไหร่พี่กว่าจะสุก
อยากให้เห็นว่าตรงนี้คือวิถีชีวิตของชุมชนในจริงๆ เพราะว่าที่เห็นเนี่ยคือการต้มหน่อไม้เพื่อต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนั่นเอง เป็นหน่อไม้แห้งอะ
อ๋อ ดูใกล้ๆได้ใช่ไหม ก็แค่นี้ก็เห็นแล้ว <laughs> อ๋อต้มให้มันพองเพราะมันมาแห้งเป็นแบบแห้งๆใช่ป่ะ อ๋อ เนี่ยเขาเหมือนเดิมคิดถึงแล้วจึงมา ใช่ใช่ สบายดีครับ สาวๆสบายดีกันนะ อะไรนะ สบายอย่างเดียว
เงินไม่มี
<laughs> อ๋อนี่หน่อไม้แห้ง
เนี่ยหน่อไม้แห้งเป็นอย่างเงี้ยหน่อไม้จีนแห้งเนี่ย เออดูเหอะดูเหอะป้าติมกำลังจะยั้ง เนี่ยหน่อไม้แห้งแล้วนั้นต้มแล้ว
แล้วเขามายังไงวะนาติ๋มป้าติ๋ม
ก็เข้ามาค่ายให้มีคนเข้าไปรับมา แต่หน่อไม้เนี่ยเขาว่ามาจากเมืองจีนนะ
อ๋อ
ถ้าข้ามจะติมเนี่ยมาข้าม
แห้งแบบแห้งเวอร์
ก็เนี่ยแห้งเนี่ยเห็นไหมเนี่ยก็ต้องแช่ก่อน
ไหนขอดูใกล้ๆเลย
เอาจับเลยให้จับ
เออแห้งจริงอะ
เออ
แห้งแบบ
กินไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
ติดฟันแตกอะ
เออ
ทำวีเนียร์มาก็วีเนียร์แตกอะ
ใช่แปลกไหมล่ะ
ไอที่อุดมาก็แตกเหมือนกัน
อืม
อันนั้นต้มแล้วใช่ปะ
ต้มแล้วก็จะหั่น
อ๋ออันนี้คัด
อันนี้
อันนี้คัดแยก
ป้าติมจะแช่ใหม่
<laughs> เดี๋ยว อ๋อ
แช่อีกกระมังหนึ่ง
สรุปทุกฟันหน่วยทำลายฟันอะทุกไม่ว่าจะฟันปลอมหรืออะไรก็ไม่เหลือนะมันแข็งจริง
แห้งมากเลย
ตีหัวแตกอะอย่างเงี้ย
ตีว่าแตก
<laughs>
จับไม่เข้าจับไม่เข้าก็เนี่ยดูเหอะให้ดูเห็นไหม
โอ้ ปีหนึ่งทำมาสองครั้งใช่ไหมเนี่ยตรุษจีนและศาสตร์จีน
ต้องทำ ใช่อยากได้
<laughs> เอานา
ได้ตังค์
ตังไข่ใน20เนี่ย
แต่ นี่แหละจะให้ค่าน้ำแข็งเขา น้ำแข็งบารมี
อ๋ออันนี้ต้มแล้ว
ต้มแล้ว
ก็จะมาผ่าน
เดี๋ยวต้องให้นั้นไม่ยังไม่เรียบร้อยดีอันนั้นนะคือว่าพอหั่นได้เราก็ต้องหั่นเลย
หั่นแล้วต้องต้มอีกที
อืม ทำโดยสองสาว
ทำโดยด้วยต้องสาบ
สองสาว หมดไหมนะวันหนึ่งเนี่ย
ต้องต้ม2-3 วันนะลูก
โห
ต้ม3 วัน
3 วันเลยเหรอ
ใช่
ไม่ได้ต้มง่ายๆนะ
ต่อไปจะกินให้หมดเราจะไม่เขี่ยทิ้งแล้ว
ใช่
เรียกเสียดาย
ต้ม 3 วันนะลูก
โห เดี๋ยวดูใกล้ๆหน่อย
กินต้องทนนะครับ
ปีหนึ่งสองหนไม่เพราะว่าเวลาตอนไหว้เจ้าอะเจอหน่อไม้คือจะเขี่ยทิ้งเลยไม่กิน
โอ้ใช่
เดี๋ยวมาเห็นขั้นตอนแบบนี้โอ้
รีบกินอร่อย
ไม่ได้แล้ว
ต้องกินให้หมด
ดูเหอะ กว่าเปลืองถ่านเหลือเกิน
ลองกินนะลูกถ้ากินนะลูกจะติดใจไม่ต้องกินเยอะ ให้กินสักให้มัน
3 วันเลยเหรอ
3 วัน
ก็ยังไม่นุ่มเท่าไหร่
ยังไม่นุ่มเท่าไหร่
ธรรมชาตินะเนี่ยไม่ได้ใส่อะไรนะบอกไว้ก่อน
มันก็ยังไม่นุ่มเท่าไหร่แหละนะ
ยัง
ต้องไปต้มตุ๋นอีกในกระบวนการ กระบวนการในการทำ
ต้มใส่หมู
ใช่ต้มใส่กระดูกหมูอีก เอาเรื่อง